มาครับผมกราบสวัสดีนะครับ สาวก Honda นะครับผมวันนี้ชายพีนะครับ อยู่ที่ร้านสนุกคานะครับอาณาจักรรถมือ2เกรด A นะครับ วันนี้นะครับมาเอาใจสาวก Honda หนึ่งคันนะครับ ใครจะไปหาซื้อป้ายแดงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับผมเลิกผลิตแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้จัดให้เลย 1 คันสำหรับ Honda Jazz GK 1.5 ตัว S คันนี้นะครับ ปี 2019 นะครับผมนะครับ ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์44,000 โลเท่านั้น นะครับ มาที่สนุกคานะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับ ไว้ใจวางใจตรวจสอบได้ 100%นะครับผมนะครับ คันนี้เป็น Jazz GK 1.5 ตัว S ปี 2019 นะครับ ราคาเพียงนะครับ 419,000 เท่านั้นนะครับผมนะครับ 419,000 พร้อมเลขไมล์นะครับ 44,000 โลนะครับ สีขาวสวยมากสภาพดีนะครับผม นะครับ สียอดนิยมเลยนะครับ สีขายดีนะครับผมตัวนี้ นะครับ ตัวรถแท้เดิมทั้งหมดนะครับ คันนี้แต่งท่อล้อแม็กเท่านั้นนะครับผมนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่จูนไม่ remap นะครับผมนะครับ ก่อนจะซื้อก่อนจะนะครับผมโอนจองนะครับ ลูกค้าดูรถกันก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมกันมาครับ นี่ครับดูไฟหน้าก่อนเลย นะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับโคมไฟใหม่กริปนะครับผมตัวนี้ นะครับ เป็นตัว 1.5 ตัว S นะครับผมตัวนี้จะได้โคมไฟหน้าเป็นตัว multi นะครับ หน้ากระจังโครเมียมสวยๆเงาๆนะครับ โครเมียมด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นสีดำ piano black นะครับ ช่องลมสวยๆนะครับนี่แล้วมีคิ้วหน้ากระจังขอบล่างให้อีกนะครับ สวยมากสภาพดีนะครับ นี่โลโก้ตัว H นะครับเงาๆเลย นะครับกันชนหน้าหน้าหล่อแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ เป็น LED นะครับ มีให้เรียบร้อย นี่ครับ สวยครับนะครับ เนื้อสีผิวพรรณดูครับเหลี่ยมสันดูที่ฝากระโปรงได้เลยนะครับ เส้นสายสวยคมทั้งหมดนะครับ นี่ครับได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับ สภาพนี้พร้อมใช้งานนะครับ นี่ดูครับเดี๋ยวดูด้านข้างตัวรถกันนะครับ บังโคลนหน้าขวาดูครับ รอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับ เส้นสวยมากนะครับ คมๆนะครับ รอยต่อตัวชนหน้าไม่ดุ้งไม่อ้านะครับคันนี้ได้แม็ก TE 37นะครับ ขอบ 15 นะครับผม นี่นะครับ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับผมแค่ไปใส่สตัดจัดทรงอีกนิดนึงนะครับผมนะหล่อกว่านี้ครับหรือว่าใครชอบขี่แบบนี้นะครับผมนะครับลงแม็กอย่างเดียวเดิมๆสูงๆนะครับผมขับง่ายๆนะครับ จัดรูปทรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับนี่ล้อแม็กสภาพดีครับผมนะครับแบกไม่ดุ้งไม่คดนะครับ สภาพสวยขอบ 15 นะครับคันนี้นะครับผมได้ยางปี 2000 เท่าไหร่ครับ ปียาง นะครับล้อหน้าฝั่งนี้นะครับผมไม่มีปีอ่อนยางปีอยู่นี่ครับผม <laughs> โอ้ยตาถั่วนะครับยางปี 2021 นะครับ ดอกยางเหลือๆใช้งานต่อได้ครับ นี่ครับกระโดดซุ้มล้อด้านในดูครับ สวยเดิมหมดเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างโช้คสปริงนะครับเดิมทั้งหมด นี่ครับ ดูช่วงล่างอ่ะมุดดูกันเลยอ่ะมุดกันหน่อยครับผมนะครับแหลกเหลิกพวงมาลัยต่างๆดูครับสภาพสวยเดิมทั้งหมดนะครับรถไม่มีปลอดเสียไม่มีปลอดชนนะครับตรวจเช็คปลอดได้ทั้งหมดนะครับรถที่สนุกคาคัดเกรดสันคัดเกรด A เท่านั้นนะครับผมนะครับดูร่องประตูนะครับเส้นสาย สวยมากนะครับคมๆใหม่ๆนะครับกระจกมองข้างดูครับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าเป็นพับมือนะครับ นี่ครับดูตัวเนื้อสีผิวพรรณด้านข้างประตูได้เลยครับ ใหม่กริปนะครับผมนะครับเส้นสายสวยงามสภาพดีนะครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับสภาพใหม่ๆนะครับรวมถึงตัวคิ้วยางคงยางขอบต่างๆดูครับ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับแล้วสีไม่ซีดด้วยนะครับรถผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับไมล์ 40,000 โลเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายจอดเลยนะครับแจ๊สคันนี้ นี่ครับแผงประตูใหม่ๆนะครับสภาพภายในห้องผู้โดยสารดูครับ สวยใหม่มากนะครับตัวนี้เป็นตัว S นะครับได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับเบาะหนังเดินหน้าตะเข็บคู่สีแดงนะครับแบบนี้นะครับนี่ได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับอย่างที่บอก นะครับเบาะสวยสภาพดีนะครับไม่ช้ำไม่ยับไม่ขาดนะครับตามสโลแกนเลยนะครับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับน็อตบานพับประตูดูครับไม่มีรอยขัดรอยถอดนะครับ ทางด้านบนด้านล่างนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ นี่ครับแผ่นเพจ นะครับให้ดูก่อนเลยนะครับ MR HGK ตรงนี้นะครับลูกค้าเอาไปเช็คประวัติที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านได้เลยนะครับสครับเพจบันไดมีให้ครบทั้งหมดนะครับนี่ครับดูซอกประตูนะครับหัวน็อตนะครับรอย mark สีจากโรงงานยังอยู่นะครับ นี่ครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับมาที่สนุกคานะครับ นี่ครับผมนะครับพูดทุกคลิปนะครับพูดแล้วพูดอีกครับผมนะครับเรื่องคุณภาพตัวรถนะครับ นี่ครับซื้อรถไปตรวจเช็คตรวจเจอนะครับเอารถกลับมาคืนได้เลยนะครับบริษัทรับซื้อคืนแน่นอนนะครับ 100% นะครับคืนเงินเต็มจำนวนแน่นอนนะครับตัวนี้นี่ครับประตูหลังนะครับระบบ safety ตัวล็อกเด็กนะครับผมนะครับแผงประตูใหม่ๆนะครับนี่ภายในห้องผู้โดยสารดูครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเบาะสวยสภาพดีนะครับ นี่ครับมีสครับเพจชิ้นเล็กๆให้ชิ้นหนึ่งนะครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนด้านในนะครับตัวนี้นะครับสีลื่นๆมือนะครับไม่สากนะครับผมลูกค้ามาลองสัมผัสดูด้วยตัวเองก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับล้อแม็กหลังซ้ายนะครับ สวยๆนะครับหัวน็อตดูครับ ซิ่งๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับดูซุ้มล้อกันหน่อยครับ นี่ครับผมลูกค้าเดิมโรงงานหมดนะครับพี่ๆท่านใดสาวก Honda ท่านใดนะครับผมหาแจ๊สใช้งานอยู่นะครับดูรถที่อื่นไม่สวยไม่ถูกใจนะครับมาที่สนุกคาก่อนได้เลยนะครับมาดูแจ๊สก่อนครับผมมีหลายคันนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมนะครับเรื่อยๆเลยนะครับนี่เรนไฟท้ายนะครับ นี่ครับไฟ LED นะครับผมตัวนี้ไฟเบรกนะครับไฟท้ายสวยๆนะครับเรนไฟนะครับสวยใหม่รอยแตกรายงานไม่มีนะครับอย่างที่บอกรถใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับกันชนหลังดูครับเหลี่ยมสันชัดคมสวยมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอย2จุดนะครับ นี่ครับฝาทงฝาท้ายดูครับใหม่ๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างกันหน่อย นี่ครับผมหล่อมากนะครับขับยังไงก็ไม่ตกยุคตกรุ่นนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับผมขวัญใจเลยนะครับผม นี่ครับภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังดูครับห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างๆใหญ่ๆนะครับผมมาพร้อมกับตัวถาดท้ายนะครับอุปกรณ์ติดรถนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน โอ้พอดีมือเดียวนะครับผมนะนี่ครับ ไม้อัดนะครับไม่ผุไม่พองนะครับแม่แรงประแจถอดล้อนะครับผมนะโฟมเฟิร์มต่างๆดูครับสภาพดีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูครับผมมีล้ออะไรไหมคันนี้ นี่นะครับมาพร้อมกับล้ออะไหล่ล้อเดฟนะครับผมตัวนี้นะครับเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับในส่วนตัวแผงตั้งท้ายดูครับรอยซีลนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับแผงตั้งท้ายไม่เคยตัดไม่เคยเคาะทำสีนะครับผมตัวนี้นะครับรถไม่มีชนหนักชนท้ายแน่นอนนะครับรับประกันยืนยันนะครับผม 100% นะครับลูกค้านะครับเบาะด้านหลังนะครับนั่นก็สามารถพับแบบนี้ได้นะครับแยกพับ 60 40 ได้นะครับผมนะสาวก Honda รู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมนี่ครับ พับเบาะได้นะครับผมนะเหลือพื้นที่แบบบานๆนะครับผมนะเยอะๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาที่นอนขึ้นไปนอนยังได้เลยนะครับผมนะครับฝ้าเพดานด้านหลังดูครับสวยใหม่สะอาดทั้งหมด นะครับ นี่แผงซับนงซับในบางโคนดูครับ สวยมากสภาพดีนะครับพลาสติกปิดแผงตั้งท้ายดูครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมาดูขอบรางน้ำกันหน่อยครับโครงสร้างตัวรถนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับรอยซีลต่างๆนะครับสภาพสวยเดิมทั้งหมดนะครับนี่ครับหัวน็อตนะครับเนียนกริปนะครับรอยขันรอยถอดไม่มีนะครับนี่กล้องถอยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมนะว่ามีจอด้านหน้าหรือเปล่านะครับ นี่ดูครับผมนะหัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับขอบรางน้ำรอยซีลต่างๆนะครับสภาพเดิมทั้งหมด นะครับลูกค้าดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นนะครับพาช่างพาคนที่เรารู้จักนะครับมาดูรถร่วมกันกับเซลล์ได้เลยนะครับมาหาชัยพีได้เลยนะครับแผงประตูฝาท้ายนะครับเราดูโช้คครับผม นี่นะครับโช้คไม่เสียไม่ดังนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับ standard โรงงานทั้งหมดนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ได้คิ้วฝาท้ายสีดำแล้วด้วยนะครับ นี่ครับโลโก้ Honda นะครับตัว H เงาๆนะครับสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับผมหน้าเล็กๆนะครับผมหน้าพร้อมไฟท้ายไฟเบรกดวงที่3นะครับผมนี่ครับ หลังคาดูครับครีบฉลามต่างๆนะครับสวยมากสภาพดีนะครับผม นะครับล้อแม็กหลังขวาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับคันนี้นะครับผมนะมีแค่เฉพาะท่อกับล้อเท่านั้นนะครับผมนะนี่นะครับท่อเสีย นะครับเป็นท่อแต่งนะครับผมสำนักไหนไม่รู้นะครับลูกค้า นะครับเดี๋ยวเบิ้ลเสียงให้ฟังท่อนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันด้วยครับผมนะครับเดี๋ยวดูแผงประตูฝั่งนี้กันหน่อยครับ นี่ครับราคา 419,000 เท่านั้นนะครับผมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะใครที่หาแจ๊สอยู่นะครับผมมาได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับออกรถได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนะในส่วนของตัวฟังก์ชันออปชันกันบ้างนะครับผมนะตัวนี้มีอะไรให้บ้างนะครับนี่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าขออภัยครับผมเบาะคนขับด้านหน้านะครับ นี่ครับ ปีกเบาะนะครับไม่ยุบไม่หักนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพดีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันเลยมาครับ นี่ครับเหยียบเบรกไขกุญแจได้เลย นะครับ นี่ครับดูเลขไมล์ก่อนนะครับผมนะครับคันนี้เลขไมล์ดูครับ 44,581 กิโลเท่านั้นนะครับรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนะครับรถปี 19 ไมล์ 40,000 นะครับบอกเลยว่าเป็นสายจอดจริงๆนะครับผมนะสำหรับแจ๊สคันนี้นะครับ นี่ครับหน้าปัดสีส้มนะครับผมนะครับในส่วนตัวชุดเครื่องเล่นนะครับนะเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ มาดูก่อนครับเปิดยังไงครับ เปิดยังไงครับผมนะครับเครื่องเสียงแจ๊สตัวนี้ ใครรู้ว่าเปิดยังไงทักมาบอกผมหน่อยนะครับผม <laughs> อ๋อติดแล้วครับผม <laughs> ขออภัยครับผมนะมันน่าจะดีเลยนะครับ
เวลา 13 นาฬิกา
นี่ครับผม โอ้เสียงดังครับนะครับนี่นะครับหน้าจอวิทยุซีดีนะครับผมตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนี่ครับเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยนะครับหน้ากงหน้ากากนะครับผมนะในส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับผมนะสภาพใหม่ๆใสๆนะครับแอร์ปรับอนาล็อกนะครับผมนะครับตัวนี้แอร์เย็นนะครับเย็นฉ่ำเลยลูกค้านะครับลองมานั่งดูก่อนได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ใหม่ๆใสๆนะครับแผงกงแผงเกียร์นะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำมีให้ครบหมด นี่ครับคอนโซลกลาง นะครับมีหลุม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 ให้แบบนี้นะครับผมนะเบรกมือตึงๆมือครับในส่วนตัวคอนโซลหน้าดูครับ นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับ นี่ครับไม่มีรอยติดขาดิฟฟรีนะครับผมนะลูกค้าสภาพสวยมากนะครับคันนี้ นี่ครับช่องแอร์นะครับนะที่วางแก้วนงแก้วน้ำต่างๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับผมตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันนะครับ นี่แต่ดังครับผมนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกนะครับดีดูได้เลย นะครับบอกเลยว่ารถใช้น้อยครับผมนะครับสภาพดีมากนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวดูเอกสารกันครับ นี่ครับแจ๊ส 1.5 ตัว S นะครับราคา 419,000 นะครับปี 2019 เลขไมล์ 44,000 โลนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหน้านะครับผม นะครับแล้วก็กล้องนะครับแล้วนี่เป็นจอแยกตรงนี้นะครับเป็นจอบันทึกหลังนะครับผมหน้ากล้องบันทึกหลังในส่วนตัวฝ้าเพดานครับ นะครับฝ้าเพดานดูครับ รอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนะครับใสๆเลยนะครับที่บังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้านะครับฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารมีไหมครับ นี่ครับฝั่งผู้โดยสารไม่มีนะครับผมนะมีให้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ลืมให้ฟังเสียงท่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่ นี่เดี๋ยวเบิ้ลเสียงท่อให้ฟังนะครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับเพราะว่าเสียงมันเบานะครับ นี่ครับผมเสียงนุ่มๆเพราะๆครับผมนะครับไม่แว้นนะครับไม่รบกวนคนอื่นแน่นอนนะครับผมนะครับเสียงแบบนี้แม่บ้านชอบครับผมนะครับไม่ดังเข้าห้องผู้โดยสารนะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับเสากลางด้านในดูครับ นะครับนี่หัวน็อตนะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับผมนะใสๆ นี่ครับเนียนๆเลยนะครับสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับ นี่ครับสครับเขตบันไดนะครับผมแล้วก็ดูตัวแผงประตูครับ นี่ครับตรงนี้เป็น หนังนะครับผมนะนี่ครับเดินได้ตะเข็บคู่สีแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ นี่เดี๋ยวก่อนไปดูห้องเครื่องดูซอกประตูหน้ากันหน่อย นี่สวยเดิมทั้งหมดนะครับเผื่อลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถนะครับจะได้ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับผมนะครับพาดูกันทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับสำหรับแจ๊สคันนี้ นี่ครับ สวยมากนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับผม นะครับห้องเครื่องมีอะไรบ้างนะครับผมนะสภาพจะสวยไหม นะครับนี่เดี๋ยวหัวค้ำไว้ก่อนนะครับพอดีผมใช้มือเดียว มาครับผมมาดูห้องเครื่องรถแจ๊สคันนี้กันนะครับขออภัยด้วยครับผมนะเมื่อกี้มุมกล้องไม่ได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ iVTEC นะครับขนาด 1.5 ลิตรนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดนะครับห้องเครื่องสวยๆนะครับผมนะไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมหมดครับนะครับเชื้อเพลิงเบนซินไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผม นะครับสวยมากสภาพดีนะครับนี่ไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ ชุดคานหม้อน้ำนะครับนี่ดูครับเป็นสีพื้นสีเดิมทั้งหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมนะแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆนะครับผม นะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับผมนี่นะครับไฟเขียวเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับขั้วบงขั้วแบตดูครับผมไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ แล้วก็ฐานแบตเตอรี่ด้านล่างดูครับไม่มีคราบน้ำกร่นน้ำกัดนะครับผมนะรั่วซึมลงไปให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับสภาพสวยๆ นี่ครับเบ้าโช้คนะครับซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดครับ นะครับชุดสายไฟต่างๆนะครับรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับขายึดไฟหน้าดูครับไม่มีรอยแตกรอยเชื่อมนะครับ สภาพสวยทั้งหมดนะครับผมนะน็อตยึดบังโคลน ดูครับไม่มีรอยขัน นี่ดูครับน็อตฝากระโปรงหน้าดูครับ ไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมลูกค้าสภาพสวยมากนะครับผมคันนี้บอกได้เลยนะครับรับประกันคุณภาพเกรด A นะครับแผงจิ้งหรีดนะครับผมนี่ดู นะครับสภาพใหม่ๆนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าฝั่งขวาดูครับ นี่ตรงนี้เป็นรอยเลอะนะครับผมนะครับไม่ใช่รอยขันอะไรนะครับ นี่ครับเช็ดออกครับผม นะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับผมทุกจุด นี่นะครับชัดๆแบบนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ามีที่ไหนรีวิวให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่ครับระบบ ABS ระบบเบรกนะครับแล้วก็เบ้าโช้คนะครับจุดเวทอาร์คดูครับเรียงเป็นหัวเป็นหัวสวยๆนะครับรอยซีลเดิมทั้งหมด นี่ครับมาดูตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับมาลองขับลองนั่งลองจับดูก่อนได้นะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานครับ นะครับฉลากมก.มีให้นะครับผมนี่ ดูครับบาร์โค้ดต่างๆนะครับสภาพสวยทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับสำหรับ Jazz GK 1.5 ตัว S คันนี้นะครับปี 2019 นะครับราคา 419,000 เลขไมล์ 44,000 โลเกียร์ออโต้นะครับสีขาวสวยมากนะครับสดๆเลยนะครับสีไม่หมองไม่ขุ่นนะครับสนใจนะครับโทรมาเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมน่าจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ